ว่าไงลูก โอ้เต่ากินผัก นี่ซัมมือผมเนาะนี่ เริ่มแปลนแล้ว
อุ้ย สภาพ สวัสดีค่ะ อู้ มาแบบหน้าสด เปิดกล้องให้อั๋นบ้านนอก เพิ่นเดี๋ยวรับงานในเมืองที่ไปเบิ่งไว้มื้อนั้นเนาะ มื้อนี้ก็สิได้ไป อั่น ตัดให้เพิ่นแล้ว เป็นวันอาทิตย์นะคะ ไป เดี๋ยวไปย่างไปส่งก่อน เกิบก็บ่ได้ใส่ ไม่ไปลองไม่ไป ไม่ไป เบิงเบิงเบิงตีเด้อ มา มาแม่ไม่ได้ออกไปนะนี่ลูก ลูกเต้าเดาดาก็จะไม่ดื้อมาพี่ มาพี่
เบิ้งเบิ้งเบิ้งเสียเสีย
โบลิ่งโบลิ่ง มาเร็วๆ
เอาไหม
<laughs>
เอาไหม
ดื้อให้ได้อีอ้วนนี่เนาะ เดี๋ยวอันมันนอกเพิ่นกำลังขับรถมาอยู่ให้เพิ่นขับรถมาก่อน ฝนตกคักเมื่อคืนพี่น้อง อุ้ยร้อน สภาพ ขับออกมาเลย ให้เพิ่นไปตัดหญ้า ก็ไปหลายคน เอ้อ ไปสามคนก็สิแล้วไวอยู่ เพราะว่าเจ้าของบ้านเพิ่นก็สิมีธุระเนาะ ทีมงานก็กำลังฟ้าว
สวัสดีครับพี่น้องเนาะกำลังสิไปทำงานเนาะ เอิ้นพ่อมาเนาะเพราะว่าพ่อมีรถใหญ่มันสิได้ขนงาใหม่กับขี่เขาในเมืองนั่นแหละ
แม่น มันไกลอยู่ดอก คันว่าจากนี้ไป
ตัดแต่ง
รับซุหม้องในวารินในเมืองเนาะ รับเบิดนะคะ ผู้ใดอยากตัดหญ้าก็ทักมาได้เด้อ เทิง Facebook เทิงใต้คอมเมนต์
ตัดแต่งกิ่งอุปกรณ์ครบหมด
อุปกรณ์ทำมาหากินก็ขอบคุณพี่ไมโครเด้อค่ะ
ขอบคุณไม่ไม่โกแล้วเนาะไป
ไปเฮา
เออตัว
บ๊ายบาย
เออเอาเอาเรื่องเขาเรื่องไอ้ กระบุตร สวานเฝ้าบ้านเนาะทุกคนเนาะไปเฮ็ดงานมื้อนี้งานแต่ว่างานในเมือง ส่วนพ่อไปเนาะพอพอมีรถกระบะ เพราะว่า มันมันต้องได้ขนงาใหม่กับขนอุปกรณ์ไปหลาย
เดี๋ยวพูดเบิ่งไว้บ่ดีนะก็เฮ็ดไลน์ให้
เออ
พูด โอ้ย
ไปเลยเด้อ
บ๊ายบาย มาไปล็อกประตู เปล่าแล้วเด้อ
ออกเดินทางได้หารับงาน ตัดแต่งกิ่งใหม่กับ เรียบหญ้าหน่อยนึงเนาะ
กระจกมันกดไม้ด้วยกระจก
เอาว่ากุญแจรถด้วนเกือบมันลืม พาทุกคนเนาะไปเจอกันหน้างานผลละเมืองอุบลเนาะแถวหลังวัดตำแหน่เรื่องอะไร หลังวัดตำแหน่ ในเมืองแหละหลังหัวสนามบินเนาะ
เห็นบ่กระจกสองข้างนั่น
ฮะ
กด
ไป ไปก็พอเนาะ พอผมเอารถมานี่แหละถ้า เอฟ ซี ใหม่ยังบ่จากอันนี้ก็เป็นพ่อแท้ๆของผมเนาะ เอาสุดแนวว่าแต่ได้เงินพี่น้องเอ้ย ขอบอกขอบใจเด้อคนที่ support ทุกคนนั่นแหละเนาะ หรือว่าเบิ่งโฆษณาให้พร้อมนั่นแหละ ไอ้โซ่ครับ
โอ้โหได้เลย
มาแล้วบ้านสวนบัวทุกคน เรื่อง หลัง ถึงหมู่บ้านแล้ว ส่วนไหนส่งมานำเนาะ
นี่ครับ
ครับ ก็ได้ค่าน้ำปูน้ำปลา
เห็นหน้ายุ่นมาเนี่ย
มันรับแขกอยู่เหมือน ทำทาเฮาสิ บ้านสวนบัว นี่แหละอุปกรณ์เรา เตืองตัดหญ้าบ่ค่อยได้ตัดปานใดเนาะตัดแต่งกิ่งมากกว่า ครับสวัสดีครับ มาไอ้ตัดต้นไม้เพิ่นก็แต่ง เจ้าคนด้วยเรียก นี่แหละทุกคนเนาะฮอดแล้วลุย เอาเนาะลงมือแล้วฮอดหน้างานแล้วนี่ ตัดแต่งกิ่ง กกม่วงนะ ฮอดหม้อง เอาสิถ่ายไปช่วงไปช่วงเอานะทุกคนเนาะ ก็ เฮ็ดเวียกไปนำถ่ายไปนำนะ ส่งขึ้นตัดถ่านะ กับต้นนี้ก็เอาลงเนาะนี่ ต้นดินใหม่
งานนั้นมันยากมันจะใจ
ยาวโพดบ่เอาใบมะกรูดเนี่ยก็หนีบๆกับหญ้ามันแทบสิบ่ได้ตัดดอกเนาะหญ้า ไป ลุย นี่ละก่อนตัดถ้าเบิ่งก็ตอนแล้วเนาะสิเป็นแนวใด นี่กกบักนาวครึมๆนี่ ตัดดอกแต่งกิ่งให้มันโล่ง
นี่ก็เป็นการมาประคองต้นไม้ซอยกันเนาะทุกคนเนาะ ย้านมันล้มใส่เรือนเพิ่นเด้ต้องดึงมาทางพี้ ต้นมันน้อยมันดึงได้ สบาย เพิ่ม <laughs> เรียบร้อยดี ก็สิเก็บใบไม้เก็บหยังให้เพิ่นเนาะบัดนี้ เราตัดลงแล้วเด้เพราะเราเป็นคนตัด เก็บออกให้เป็นระเบียบมันสะอาดสะอ้านนั่นแหละเนาะตัดแล้วก็เก็บทำความสะอาดสวนทำความสะอาดบ้านเพิ่นนั่นแหละตัดแต่งกิ่งเนาะ รวมราคาเก็บ อันนี้เราก็รับประมาณเอ้ยรับหนึ่งพันห้าร้อยบาทเนาะ ตัดต้นบักม่วงกับแต่งกิ่งบักนาวหน่อยหนึ่ง หญ้าแทบจะบ่ได้ตัดแค่เล็มน้อยเดียวเนาะเล็มแต่ปลายเพิ่นเอาไว้ให้เต่าเพิ่นกินเนาะ เล็มแต่ดอกหญ้าซื่อๆ หลักๆก็เก็บกิ่งไม้ไปถิ้มไคแหน่มันหม้องถิ้มก็อยู่หน้าบ้านก็บ่ไกลแรงเนาะ ก็สิพามาเบิ่งนี่ล่ะหม้องถิ้มผมก็โยนข้ามกำแพงเอา มันจั่ง ง่ายเนาะจั่งบ่ได้ย่างอ้อมบ้านไกลดีแน่บ้านเพิ่นหลังแรกของซอยเลยเป็นหมู่บ้านจัดสรรเนาะ หมู่บ้านสวนบัวแถว หลังสนามบินอุบลนี่แหละครับ เอาไปถิ้มฟากทางพู้นเนาะ ลากข้ามทางก็ระวังรถแหน่หน่อยหนึ่งก็ย่างกลับไปกลับมานี่แหละเนาะแบ่งหน้าที่กันคนละอย่างสองอย่างมันก็แล้วเนาะทุกคนเนาะ เรามาเฮ็ดกันสามคนกับน้าส่งเนาะ กับพ่อผมแท้ๆนี่แหละสามคน แบ่งกันก็ตกผู้ละห้าร้อยบาทก็พอได้ใช้เว้าง่ายๆเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดงานก็ประมาณสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงเนาะก็เฮ็ดแหน่เซามีแรงแหน่ ค่อยลากค่อยเฮ็ดไปนี่แหละทุกคนเนาะ แนวใดมันได้เงินได้คำเราก็เฮ็ดเนาะผมน่ะก็ ผมก็พยายามหางานนั่นแหละเนาะไผอยากจ้างก็บอกเนาะ โอ้งาม่วงถือว่างานนี้ก็หนักเติบเนาะเซหน่อยหนึ่ง หาท่าหารูปหาทรงก่อน แบกเอาโลดเนาะทุกคนเนาะตัดท่อนน้อยหลายท่อนมันก็หลายก็เมื่อยตัดหลายท่อนเนาะ เราบ่ทันมีเลื่อยเครื่องจั่งซี้ถ้ามีเลื่อยเครื่องคือสิคักเนาะเลื่อยตัดต้นไม้
งามองแล้วบางงามมองใหม่ๆก่อนจัง
จั่งซี้เก็บอนาคต แล้วก็เซามีแรงบัดนี้
วางไว้ที่
เซามีแรงก็หน่อยหนึ่ง จั่งสู้กันใหม่เนาะหักโหมหลายมันก็สิคนมันสิตายก่อนเงินเนาะทุกคนเนาะ ก็ลงมือต่อแล้วก็เก็บใบไม้ใบตอกนั่นล่ะที่ว่าเพิ่นเอาถิ้มไว้เหง้าม่วงเนาะเพิ่นตัดลงแล้วเพิ่นบ่ได้ไปถิ้มก็เคลียร์ให้มันแปลนให้เพิ่นบัดนี้ รวมราคาเหมาหนึ่งพันห้าร้อยบาทนี่แหละทุกคนเนาะ ช่วยกันจับช่วยกันบายมันก็แล้วเร็วเนาะทุกคนเนาะ มันก็ดีกว่าเฮ็ดผู้เดียว เฮ็ดผู้เดียวผมน่ะตาย ให้พ่อมาเฮ็ดช่วยเนาะ ให้น้าส่งมาเฮ็ดช่วยสิเอิ้นชวนไผว่าง พ่อก็ว่างงานพอดีช่วงนี้ มันก็ถูกวันหยุดก็ชวนกันมาเฮ็ดมาเก็บมาบายมาจับ พอได้ค่ากับข้าวกับน้ำเนาะทุกคนเนาะ แบบวันหยุดจั่งซี้ เราก็ลากนี่ล่ะบรรยากาศหมู่บ้านเพิ่นเป็นบ้านจัดสรรเนาะ ก็สิย่างก้มหน้าก้มตาเฮ็ดงานแหน่ก็จนบ่มีเวลาพากย์ เอ้ย จนบ่มีเวลาเว้าในคลิปก็จั่งมาพากย์เอาเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันเมื่อยมันแดดเดะนี่ แดดแบบร้อนสุดสุดทุกคนแบบ เราจั่งได้มาพากย์เอาเนาะ นี่แหละขนขึ้นรถพ่อนั่นแหละ รถกระบะจอดไว้หน้าบ้านเนาะ แล้วขนไปถิ้มเอามันจั่งไกลแหน่ ขนไปถิ้มใส่รถแล้วก็กลับมาเคลียร์แล้วก็เอาไปใส่รถแล้วก็เอาไปถิ้มค่อยมันก็เริ่มแปลนไปเรื่อยเด้ทุกคนเนาะ ใกล้ความหวังแล้วแหละเนาะ เฮ็ดคนละหน้าที่ เป็นการเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งการทำงานของการรับจ็อบของอั๋นบ้านนอก ก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ เอาซุแนวว่าแต่ได้เงินเนาะ ไผอยากจ้างก็จ้างได้เด้อเนาะ เบอร์โทรก็ถิ้มไว้หน้าช่องนั่นแหละ
เริ่มแปลนแล้ว ใกล้แล้วล่ะ คนก็ใกล้คือกัน คนใกล้สิเบิด อากาศมันร้อน นี่เนาะคุณ ต้นนี้ก็เอาออกเบิดแล้ว เริ่มแปลนแล้วพี่ หามาก็แต่งกิ่งให้สวยงาม มัดเอาบ่ครับทรง มัดมันเป็นวงกลมบ่ครับ
มามัดมัดกิ่งกันเขาไปพ่อห้ามอยู่ไป
ตอนนี้เรากำลังมัดเศษใบไม้ใส่ผ้าสแลมเนาะ หรือผ้าผ้าใบนั่นแหละ มัดต้อมๆแล้วก็จั่งยกขึ้นรถมันจั่งง่ายเนาะทุกคนเนาะ ถ้าเอาไปเทื่อละน้อยนี่ย่างหน้าย่างกลับไปกลับมามันก็สิเมื่อยเนาะ ก็ใช้วิธีนี้แหละ เอาต้อมๆใส่แล้วก็มัดให้มันเป็นก้อน ยกขึ้นรถเนาะ รถเราจอดไว้พู้นมันเข้ามาบ่ได้เนาะ มันเป็นพักปูน เราก็ต้องใช้วิธีนี้เนาะ ของบ้านเพิ่นก็เสื้อแดงนะทุกคนเนาะ มาย่างมาส่องเบิ่งว่าเบิ่งความเรียบร้อยนั่นแหละว่าเอาต้นใดออกถูกต้องบ่ตามที่เพิ่นโทรบอกเนาะ เพิ่นก็โทรบอกโทรวิดีโอคอลเลยแหละ ก็เลยมาเบิ่งงานนั่นแหละ ออกมาส่องเบิ่งนั่นว่าง่ายๆเนาะ มาส่องเบิ่งแบบนี้ก็ดีนะทุกคนจะได้รู้ว่าหม้องใดมันเราตัดเพิ่นพอใจแล้วบ่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ มันก็สิเข้าใจทั้งสองฝ่ายมันก็เราก็เฮ็ดงานง่ายนำนั่นแหละ อันไหนมันบ่เรียบร้อยก็เฮ็ดให้เพิ่น อันใดเพิ่นโอเคแล้วก็เราก็โอเคเนาะ ยกขึ้นรถนี่แหละ หนึ่ง สอง สาม สรึบ <laughs> มันเริ่มเบิดแรงนะทุกคนเนาะ เพราะเราเฮ็ดหลายชั่วโมงเลยเดะ หลายชั่วโมงผ่านไป เริ่มเก็บแต่ขยะกองนี่แหละ ต้นเหง้าม่วงเนาะ แต่ก่อนเพิ่นตัดลงเพิ่นน่าจะเอากองไว้เหง้าม่วงนั่นแหละ มันก็เลยกลายเป็นสะสม มันก็เลยสิบ่แปลน เพราะว่าเพิ่น เพิ่นว่ามีลูกน้อย เจ้าของบ้านเพิ่นบ่มีเวลานั่นแหละ เพิ่นก็เพิ่นคลอดเมียเพิ่นคลอดลูกใหม่เนาะ ก็เลยให้เมี้ยนเรือนนั่นแหละ
ว่าไงลูก โอ้เต่ากินผัก นี่ซ้ำมือผมเนาะ นี่ เต่าแบบใหญ่ เพื่อนพันธุ์หยังกว่านี้เม่นบอกนะทุกคนเนาะ นะลูกโอ้ย ตั้งเป็นตาหักเดี๋ยวมือผม มือหน่อยหน่อยนึง ตัวแบบใหญ่นะ มีสองตัว แต่งกิ่งต้นบักนาว เฮ้ย แดดก็ร้อนเหลือเกิน เก็บขยะขี้เงียบแถวนี้เนาะ โอ้ยเริ่มแปลนเลย แต่งกิ่งของหัวนี่
นี่เราก็เป็นการเคลียร์กิ่งไม้รอบสุดท้ายแล้วเนาะทุกคนเนาะ รถเที่ยวสุดท้ายเราแก่ไปเที่ยวสามสี่เที่ยวแล้ว มันก็แปลนได้เด้ กำลังเคลียร์แล้วนี่ก็แล้วก็สิเหลือแต่งแต่ปลายหญ้าน้อยหนึ่งเนาะหญ้าก็บ่ได้หลายดอกมันเพิ่นจงไว้ให้เต่าเพิ่นกินเด้ เต่าที่ผมเบิ่งที่พากันเบิ่งไปเห็นไปเมื่อกี้เนาะ ตัดเล็มไปปลายให้เพิ่นบัดนี้ ตัดหญ้าเราก็เอาเครื่องตัดหญ้ามานำเนาะ กกม่วงเพิ่นก็เอาลงกกน้อยตัวนี้มันงำเรือนเพิ่นว่า น้าสงกับพ่อเพิ่นกำลัง ดึงออกตัดลงนั่นแหละเนาะกกม่วงน้อย ป่าจัดสรรพื้นที่มันก็สิบ่หลายแรงปานใดเนาะทุกคนเนาะก็สิ ถ้าปลูกต้นไม้ใหญ่หลายมันก็สิรกไปเรื่อยคือว่านั่นแหละ ตอนน้อยน้อยมันก็สิงามอยู่ เจ้าของบ้านเพิ่นย่างมาบอกเนาะเอาต้นมะม่วงต้นนี้ออกซะเพิ่นว่าเนาะอย่ามันรกอย่ามันใหญ่กว่านี้ เราก็พากันเอาออก เล็มหญ้าบัดนี้ ใกล้ความหวังถ้าเล็มหญ้าแล้วก็แล้วเลยเนาะทุกคนเนาะ เล็มแต่ปลายแต่อันนี้ซื่อๆเนาะเต่าเพิ่นก็ย่างมาวนเด้เต่านี่ สงสัยว่า ย้านตัดหญ้าเพิ่นออกเบิดเนาะทุกคนเนาะวนอยู่เดะ มามาใกล้เครื่องพร้อมนะไล่ไปก็บ่ไปย้านก็ บ่ย้านฮอดเครื่องตัดหญ้าเดะแต่เราใช้ใบเอ็นเนาะมันก็บ่อันตรายนั่นแหละ ใบเอ็นใบพลาสติกซื่อๆเนาะ คอยเล็มปลายหญ้าสงสัยเพิ่นหวงหญ้าเต่า เรียกแบบตอดหน้าตอดหลังอยู่หั้นน่ะวน ผมตัดออกหลายเติบเนาะเพราะบางเทื่อมันก็วนบัดนี้ นี่แหละมันก็ย่างใส่เลยทุกคนบางทีแล้ว เต่ามันคือหยังมันหวงหญ้านี่แหละ อย่าตัดออกมันว่า ข้อยสิกินหญ้าอยู่ว่าเด้เนาะ แต่ตัดแต่ดอกหญ้าซื่อๆเราบ่ได้ตัดใบออกหลายเนาะ ตัดแต่ดอกหญ้าน้อยหนึ่ง นี่ก็สิแล้วบัดนี้เก็บงานให้เพิ่นเนาะ ไผอยากจ้างก็จ้างอั๋นบ้านนอกได้เด้อ ศูนย์หกสาม แปดแปดหนึ่ง หกสี่ห้าสาม เนาะ โซนอุบล วาริน รับเฮ็ดเบิดเนาะทุกคน เอาซุแนวนั่นแหละ ว่าแต่ได้เงินได้ทองเนาะ เรียบร้อยแล้วเรากำลังเก็บของเคลียร์ของกันเนาะ คนละหน้าที่ กวาดให้เพิ่นที่หญ้ามันกระเด็นไปพื้นปูนเพิ่นนั่นแหละ เก็บความเรียบเรียบร้อย เราก็สิพากันกลับบ้าน เช็กความเรียบร้อยนั่นแหละ อันใดมันบ่งามหูงามตาก็เก็บให้เพิ่นเนาะ เราเป็นสัญชาตญาณรับจ้างนั่นแหละ เพิ่นจ้างเพิ่นก็อยากได้บ้านงาม ให้มันสะอาดสะอ้านนั่นแหละ เราเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายเนาะ เพิ่นเอาเงินจ้างเรา เพิ่นเพิ่นก็อยากได้บ้านงามนั่นแหละ บ้านสะอาดเรียบร้อย ไปทุกคนเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย